สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะไป hiking กับครอบครัวเชนะคะ อากาศค่อนข้างหนาวเลยแหละ ประมาณ สี่ องศา มาถึงแล้วค่ะ Mount Pisgah โอ้ ทำไมคนมันเยอะจังเลย เอาละทุกคนเริ่มเครียดแล้ว คนเยอะกว่าที่คิด ใส่มาสก์ก็ดีเหมือนกันนะ แบบมันกันหนาวที่จมูกได้ เพราะว่าเวลาอากาศเย็นมากๆจมูกแดง เดี๋ยวเราไปเดินหาบริเวณที่ไม่ค่อยมีคนกัน มีรายละเอียดว่ามี trail ตรงไหนบ้าง เยอะมาก อากาศบริสุทธิ์มาก คือสูดเข้าไปแบบ ว้าว ชอบอ่ะ กลิ่นมันแบบ fresh มาก อันนี้มี little tree.
Fresh the air.
Yeah, fresh air. Wow. It's really cool. You think it's gonna break?
It could.
Feel how soft the moss is. คือเดินตามทางมันจะมีเหมือนเป็นป้ายเป็น instruction บอกให้เราแบบว่า เฮ้ย ลองหาอันนั้นอันนี้ดูสิ สนุกดีอะเหมือนเล่นเกม บางทีก็บอกว่า เฮ้ย ลองลอง touch อันนี้ดูมันนุ่มแค่ไหน โอ้เนี่ย found another one. Can you see mushroom? Where? Can't see. You found another hint?
Mushroom.
Oh, they asked me to find a, a mushroom.
Oh, yeah.
Oh, found it. Animal? Which animal?
Probably maybe lives in there.
Inside here?
Yeah. Who is in there?
Who?
Hello? Hello?
<laughs> Do a happy dance. Share, perform your dance. Do it. <laughs> Who did this? Did what? คือเมื่อกี้ตรงลานจอดรถคือเจอรถเยอะมาก คนเยอะมาก แต่เรามาเดิน trail ที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนมา ก็ดีไม่มีคนเลยเนี่ย ตั้งแต่เดินมามีแค่พวกเรา มีแค่กลุ่มเรา วันนี้ไม่มีแดดแต่ก็ไม่แย่นะ ไม่ฝนไม่ตก Is it different plants or is it
I think that's a cedar tree.
We're at Mount Pisgah, Eugene Classic.
<laughs> I like it.
How is it?
Fresh air.
It's like forty degrees. Cold?
No. See? I remove my glove and I untie this one.
Wow.
Not cold. I can go to Alaska.
Try, try fifteen Celsius colder.
ก็เดินป่าเสร็จกันแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเดินเล่นรับอากาศ ดินเนอร์วันนี้เราตัดสินใจกันว่าจะกินอาหารอินเดียค่ะ เราก็เลยแวะมาสั่งอาหารอินเดียรอ pick up ประมาณ ยี่สิบห้า นาที คือไม่ได้กินอาหารอินเดียมานานมาก แอบแบบว่า เออ อยากกินหิวแล้วเนี่ย สั่งไปจำไม่ได้แล้วเมนูชื่ออะไร ก็นี่คือวิวที่ส้มกำลังรออาหารอินเดียนะ แม่น้ำใหญ่มาก น่าจะหนาว
Okay, great, thank you. Bye bye. So I guess
Ten more minutes.
guess we'll go on at four thirty then.
Hungry level seven.
Oh, so they bring it out to the car?
เดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Bye.